ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดนะครับวันนี้ก็จะมาบรรทุกเอ้ยไม่ใช่บรรทุกครับมาใส่ปุ๋ยกันนะ ใส่ปุ๋ยปาล์มกันอีกแล้วนะครับ ด้วยรถไถ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดนะครับกับเครื่อง เอฟ เอส สองร้อยอีกแล้ว ก็มากับ BT ห้าสิบ Pro ครับวันนี้ เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ได้ยังครับ นี่ครับก็มาดู แอล สี่ เจ็ด ใส่ปุ๋ยกันอีกแล้วนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวไปดู BT ห้าสิบ Pro กันก่อนนะครับ นี่ครับมาดู แอล สี่ เจ็ด ใส่ปุ๋ยกันอีกแล้วนะครับ BT ห้าสิบ Pro นี่ก็บรรทุกปุ๋ย
สองสอบพอไหม
หนึ่งตันนะครับพอพอครับแปลงนี้แบ่งเล็กสองกระสอบก็พอ
สอบถึง
สอบครึ่งก็ได้ครับสองสอบไปเลยนะไม่เป็นไร นี่ครับก็ BT ห้าสิบ Pro นะครับบรรทุกปุ๋ย หนึ่งตันนะครับนี่เป็นรอบที่สองแล้วนะ นี่เจ้าก็ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนเดี๋ยวโดนด่า นี่ครับปุ๋ยก็ศูนย์หกศูนย์อีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมขั้นตอนการใส่ปุ๋ยกันได้เลย ครับนี่ก็คือแปลงที่เราจะใส่นะเป็นแปลงเล็กๆ มีไม่กี่ต้นนะครับ แปลงเล็กๆ ปาล์มสูงนะครับ ไม่รู้กี่ปีแล้วอายุปาล์มเนี่ย น่าจะสิบกว่าปีได้แล้วครับ สวนค่อนข้างจะรกเลยนะไม่ได้ตัดหญ้าเลย มาเดี๋ยวมาดู เครื่องหว่านปุ๋ยทำงานกันครับ ก็เหมือนเดิมครับเจ็ดร้อย ห้าสิบรอบวิดีโอนะ ช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยยาวๆไปเลยนะครับ เป็นคลิปใส่ปุ๋ยยาวๆกันเลย ฤดูการใส่ปุ๋ยช่วงนี้นะครับ ใส่แบบนี้ก็น่าจะใส่ได้ประมาณ สองโสดนะครับสองโสดปาล์มนะ สองแถวปาล์ม สวนก็รกซะเหลือเกินนะครับไม่ได้มาตัดหญ้านานแล้ว ไปดูเครื่อง จะใส่บริเวณกองทางนะครับ ตรงที่กองทางนะ นี่ครับกองทาง เราจะไม่ใส่ที่รถวิ่งนะครับเพราะว่ามัน รากน้อยนะครับรถวิ่งแล้วก็ดินแข็งด้วยบริเวณที่รถวิ่งนะ ครับก็เดี๋ยวมาใส่ยี่สิบเอ็ดต่อนะต้องเอาขึ้นสองขีดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวน้องเขาเอาขึ้นให้นะโคตรแข็งนะครับสปริง สปริงมันจะแข็งๆนะครับขึ้นสนิมหมดแล้ว เครื่องหว่านปุ๋ยอย่างนี้ต้องทำใจครับ แม้ว่าจะล้างทำความสะอาดดีแล้วก็ สนิมก็เป็นอยู่ดีนะครับก็เลยไม่ได้ล้างเลย <laughs> ไม่ได้ล้างแม่งเลยนะครับ <laughs> นี่ครับสนิมกินไปแล้ว แต่ดีครับรุ่นนี้สามารถมีอะไรเปลี่ยนเกือบทุกชิ้นนะ เกือบใช้คำว่าเกือบทุกชิ้นนะมันจะมีชิ้นเล็กๆที่ไม่มีเปลี่ยนนะพวกน็อตตัวเล็กๆเนี่ยสามารถหาซื้อ ตามร้านทั่วไปได้นะครับเครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สองร้อยนะครับแม่โฆษณาให้เขาไปเลยทีเดียวเชียว นะคูโบต้าเห็นอยู่ก็นิดนึงครับนิดนึงนะ ใช้มาหลายปีแล้วถือว่าใช้ดีทนทานดีครับเครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สองร้อยนะ แล้วก็จะขึ้นมาขีดนึงครับนี่เราตั้งไว้ เมื่อกี้เราใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ ไอ้น้องก็เอาขึ้นมาสองขีดนะครับสองขีดได้เลยนะครับ สองแกร็กครับเนี่ยดึงโคตรยากเลยถ้าดึงจากบนรถเนี่ย สปริงแข็งจริงๆโอเคนี่ก็สูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเดี๋ยวให้น้องถ่ายด้านนอกนะ